พูดไปดิ
อ่ะแม่
แม่ดูอะไรอ่ะ
พอใจไหม
ดูกล้องแล้วสิ
พอใจไหมเนี่ยหลวงพี่
ดูกล้อง
แม่พอใจ
ซื้อให้เนี่ยพูดดิ
ชอบชอบอาหารอะไร
ดีไหมแม่
นี่วิดีโอแล้วคะ
ชอบ
วิดีโอ
ชอบ
อ๋อ
ชอบต้มปู
ไม่ใช่เก้าอี้
ชอบโต๊ะ
อ๋อ
ลูกพี่ซื้อ
เจอ
เอ่อ
อืม
หลวงพี่เสริมมานั่งเนี่ยโอ้โห
ที่นั่งมาเนี่ย
สบายจัง
อืม
สบายดีจังเลย
วางเหมาะไหมแม่
อืม
เหมาะมากินข้าวกับล้มมันนี้ด้วยล้ม
อืม
มะม่วงด้วย
แล้ว
อืม
อ่า
มะม่วงอากาศก็ดี
อากาศดี
วันนี้ห่วงใครเนี่ยลูกมาครบเลย
อืม
เคยกินแล้วจะห่วงพี่คิดห่วงคนคนนี้ไม่
ห่วงใคร
อืม
ครบ วันนี้ครบนะ
ครบป้าแม่
ครบครบไม่
ค่ะ
อืม
ห่วง
นี่นี่ไม้เท้าแม่ใช่ป่ะ
แม่เท้า
อืม
ที่ดีทำไมแม่เอามาใช้
เออตรงนี้มันคล่องง่าย
แล้วง่ายๆดี
อืม ชอบปะละเตียงหลวงพี่ซื้อให้เนี่ย
แม่ชอบปะ
ชอบไหม
ชอบมากเลย
แม่บอกจะนั่งสบาย
อืม
ดี
เข้าเจริญเจริญเชียว
อืม อืม
อ่า
เจริญเจริญสวยงามนะ
อืม
ดีนั่ง
อืม
สวยงาม
สบายดี
ช่วย
สวยงามเราก็จะได้เป็นเพื่อนนั่งไปกับแม่
อืม
เออ
อืม
อืม แล้วลุงไม่เข้าเหรอ
อืมไม่ต้อง
เลย
ช่วยจัดเลยท่านเจริญเจริญเชียวมียศถาบรรดาศักดิ์
ลุง อืม
อืม
มียศถาบรรดาศักดิ์
เชียว
เดี๋ยวลุงพาให้น้องมั่งที่เพราะว่าน้องเนี่ยจะต้อง
เนี่ยพูดพูดไม่ติดไหม
ติดสิให้ร้อยเดียวตังค์ไม่ค่อยมี
วันนี้วันอะไร
น้องไม่ทำงานดีเพราะว่าเราต้องไปพม่าแล้วค่ะ
มาให้แม่ทำไมกัน
เรียบร้อยไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไทย สวยงาม
สวยงามแม่ดูกล้องหน่อยรถป้ายแดงด้วย
ลงไปแดง
ช่วย
เข้าพอดีเลย
ด้วยลุง เข้าพอดีดูหมวก
บรรยากาศก็ดี
บรรยากาศดีกะกลับดี
อ่า
ดีนะ
กับข้าวก็ดีลูกก็ครบ
อร่อย
ขนมขนมยังไม่ได้กินเลยนะ
เดี๋ยวมาแบ่งกัน
เดี๋ยวจัดให้อืม
อ้าว
อ่ะ เดี๋ยวมาแบ่งกัน
สุขโคสุขโคเชียวลูก
อ๋อลุงพี่ลุงพี่ด้วย
ทุกคน หลวงพี่ด้วยสุขโคสุขโคเชียวมามีเอาโต๊ะมาให้โยมแม่นั่งสุขสบายจัง
เอาสบาย <laughs> ยิ้มสดชื่น
อืม
ยิ้มสดชื่นยิ้มสดชื่น
อืม
ดีนะแม่นะแต่พาก็สวยอากาศก็ดีแล้วกล้องลุงก็
ดี ด้วย
อืม
ชัด
อืม
เต็ม
นี่ลุงชอบจับ
ใหญ่น้ำเต็มไปเลย
แม่แม่เหมือนว่าฉันจะเข้าไม่ได้นะวันนี้
เออเมื่อกี้เลย
แม่เข้าไม่ได้ ถ้าต้องแบบแม่แบบหนู
อืมแล้วลูกพี่จะลืมพาไปซื้ออีก
โอ้โห
เอาตัวเอวใหญ่
ดี
โอ้ย
เอาสักตัวนึงสัก
จัง
พอลูกพี่
ชุดนึง
เอาดิ
ซื้ออะไรมา ลูกก็มากินข้าวกันเต็มเลย
เอาเถอะ
ลูกมากินข้าวเต็มหมดเลยแม่บอกตั้งแต่ซื้อชุด
อืม อืม อืม
อืมซื้อชุดนี้เข้ามา
ชุดนั่งเนี่ย
อืม
มีวันแรกด้วย
เขาทำดีมากเลยนะเนี่ย
อืม
คุ้มค่าให้ค่าสมองเขาพูดใช่ไหมนะ
คุ้มค่า อืมเท่าไหร่
ถ้าค่าสมองเนี่ย
อืม
พี่อาบอกว่าสองพันห้านี่คือค่า
แน่นมาก
อืม
สมองคนทำ
อืม
อืม
เขาเขาเก่งเขา
อืม
เก่ง
เก่งถึงจะไหมเป็นค่าใช้จ่ายถูกนะ
อืม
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 แต่ถูกใจ
ถูกใจ
ใจ
อืม
ลู่ล่าสำหรับ
มากเลย
พื้นบ้านเราเนี่ย
คือบ้านเรานะดีจัง
อืม
โอ้โหซื้อโต๊ะไม้
แล้วก็
แน่นมากเลยนะเนี่ยน้อง
อยู่แม่เนี่ย ชอบจัก
แน่นจริงๆเลย
เลย
นอกจากกระเย้าตอนนี้แม่กระเย้า
สับหมูด้วย
ตรวจสอบความแน่น
บอกด้วยสับหมู่เลย
ดีจัดเลยนั่นดอกไม้ไข่อะ
ก็ของแม่แต่ก่อนที่ลุงตามหน่อย
เอาสิเอาเลยอ่ะ
ไม่ได้ของอาต้องเข้ากล้องตัวนี้เพราะว่าจะต้องทำรายงานให้นายก
โอ้ โอ้โอ้
เราไม่ได้ไปพม่าลุงพี่บอกว่าต้อง
อืม
ต้องทำความดีอะไรเมื่อเช้าไปกวาดวัดมาแล้ว
แล้ว
อุ้ย เหรอ
เออให้ลูกพายแล้วเราก็ไปกวาดกวาดกวาด